ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกศูนย์สี่ แล้วนะครับ อี พี ที่หกร้อยสี่ นะครับ มีพระสวยๆ ยี่สิบหก รายการมานำเสนอนะครับ พร้อม รายการสะสมหนึ่งรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ ไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ M O O R A M สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ตีสี่นะครับ เลทยังไงก็ไม่เกินตีสี่ครึ่งนะครับ หกร้อยกว่า อี พี นี่ยังไม่เคยหยุดเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่หกศูนย์สี่นะครับ ดูให้ชอบ แล้วก็ปิดไปนะครับ ส่วนผมมีหน้าที่ไลค์ให้ชัด แล้วก็ส่งให้ตรงปกนะครับ ส่วนพระจะถูกใจท่านทุกองค์ไหม หรือว่าทุกท่านไหม ท่านพิจารณาเอานะครับ ผมได้มายังไงผมไลค์ไปอย่างนั้นนะ นี่นะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดี ปึกปักเลยนะครับ นี่รายการที่หนึ่ง รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง คล้ายองค์แรกแต่ คนละสีกันนะครับ ค่อนข้างมีคราบกุนะครับ เป็นรายการที่สองนะครับ เนื้อก็เหมือนเดิมนะครับ ปึกปักนะครับ นี่รายการที่สอง รายการที่สามนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะสะอาดตากว่าสององค์แรกนะครับ ด้านหลังจะมีคราบกุนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็เหมือนเดิมนะครับ ปึกปักเหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่ขยายขึ้นมานิดหนึ่ง เป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างดีนะครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่ องค์นี้เนื้อค่อนข้างจัดจ้านมากเลยนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้า ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ นี่นะเนื้อหาค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายๆเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ นักเลงโตนะครับ พิมพ์นี้นะ ผิดถูกขออภัยนะครับ รู้แบบไหนมาก็บอกไปแบบนั้นเนาะ เป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นรายการที่ห้า รายการที่หก ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ทรงคล้ายหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระ ฉายแสงนะครับ นั่งฐาน แล้วก็มีรัศมีแบบนี้เขาเล่นกันเป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นพิมพ์ฉายแสงนะครับ อินโดจีนนะครับ เป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดเป็นรูปหล่อนะครับ ค่อนข้างจะผิวพรรณดีนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อรวยนะครับ สูงนะครับสวยนะครับวัดตะโกนะครับ อยุธยานะครับโอ้นี่เป็นรูปหล่อที่สวยมากนะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆนะครับหน้าตักอยู่ที่ หนึ่งนิ้วเลยนะครับนี่ประมาณหนึ่งนิ้วเลยนะครับเป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกปีอะไรนี้ผมไม่ทราบนะครับต่อโค้ดที่สังกตินะครับเป็นหมายเลขที่แปด หมายเลขที่เก้า เป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์มีงูด้านหน้าอย่างนี้ก็ ผมว่าเป็นวัดพระโคนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ เพราะว่าเขาหล่อมาแบบนี้นะครับ เป็นรูปหล่อฉีดมียาขัดนะครับถือลูกแก้วมีงูนี้น่าจะเป็นวัดพระโคนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพิมพ์ขายซุ้มกอนะครับเป็นซุ้มกอนะครับอันนี้เป็นซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับผมว่าอย่างนั้นนะครับผิดถูกขออภัยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นองค์เล็กกว่าปกตินะครับมีปีกแบบนี้ตีเป็น ขนมเปี๊ยะนะครับ รายการที่สิบรายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญรอห้านะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปราบห่อนะครับ เป็นเหรียญปราบล่อขอบสตางค์นะครับปราบห่อขอบสตางค์นะครับ ความกว้างของเหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะครับ เมื่อวานก็เหมือนจะไลฟ์เป็นเหรียญแต่คนละเหรียญกันนะครับเป็นคนละเหรียญกันนะครับเป็นคนละเหรียญกัน รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบสอง เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์พระคงลำพูนนะครับ เนื้อหาสีสันจัดจ้านมากเลยนะครับนี่เป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระ รูปเหมือนนะครับมีเส้นเกศาด้านหน้าแบบนี้เป็นพิมพ์สมเด็จแบบนี้ผมเคยขายไปว่าเป็น หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ จะเป็นพระ ขุนแผนผงพายกุมารนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อดำนะครับฝังตะกรุดสองดอกนะครับด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หลังยันห้านะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบห้า เป็นพระ เหมือนเขาทรงไก่อยู่นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็น พระพุทธทรงไก่อย่างนี้นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังเป็นหลุมเป็นอะไรแบบนี้เหมือนกับ รูปทรงคล้ายๆสาลิกาเลยเนาะแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแปลกดีนะ คล้ายๆสาลิกานะครับเป็นผ้าเนื้อผงนะครับ แต่ผมไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ คล้ายๆนกสาลิกานะครับแต่ด้านหน้าเป็นพิมพ์พระพุทธทรงไก่แบบนี้นะครับ พระเหมือนเขาลงอะไรไว้นะครับ รายการที่สิบห้ารายการที่สิบหก เป็นพระลีลายืนนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้คล้ายนะครับคล้ายนะครับ คล้ายหลวงพ่อโหน่งนะครับเป็นคล้ายๆลีลาหลวงพ่อโหน่งนะครับนี่ รายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ รายการที่สิบแปด เป็นพระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์ทรงคล้ายๆพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างดีนะครับจะพาผ่านการใช้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับ หมายเลขที่สิบเก้า ไปทางอยุธยาบ้างนะครับไปทางอยุธยาบ้างนะครับเป็นพระขุนแผนใบพุทรานะครับเนื้อดินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเป็นแบบนี้นะครับขุนแผนใบพุทรานะครับหมายเลขที่สิบเก้านะครับ หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นพระเนื้อผงนะครับ ทรงคล้ายๆหนุมานหรือครุฑนะครับเป็นพระผงสี่เหลี่ยมนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เนื้อด้านหลังมีรอยแยกๆนะครับเป็นเนื้อผงล้วนนะครับเป็นเนื้อผงล้วนหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเนื้อทองแดงนะครับ รู้ว่าเป็นโคราชนะครับเดี๋ยวผมดูหลวงพ่อให้นะครับเพราะพลาสติกเขาจะมัวๆนิดนึงนะครับผมไม่ได้แกะนะครับ พระอาจารย์สวนนะครับถาวรศรีโลนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับรมดำนะครับเป็นแบบนี้นะครับเหรียญโคราชนะครับเหรียญโคราช เหรียญโคราชนะครับนี่ เหรียญพลาสติกหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมายเลขที่ยี่สิบสอง เป็นพระลีลายืนแบบนี้นะครับพิมพ์ทรงคล้ายพระสันนะครับแต่จะเป็นเกจิหรือกุนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับเผื่อท่านใดรู้พิมพ์นะครับนี่ พอหลวงพ่อกวยท่านก็มีสร้างนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสอง หมายเลขที่ยี่สิบสาม เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงพระร่วงทรงเกาะนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นพระ กุเลยครับเนื้อหาทรงและเป็นเป็นพระกุนะครับเพราะพระมีแร่นะครับ เนื้อหาคล้ายสุโขทัยนะครับส่วนสูงที่ประมาณสองนิ้วครึ่งเลยนะครับนี่ สองนิ้วครึ่งนะครับพระร่วงทรงเกาะนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบสี่เป็นกิ่งนะครับ เป็นกิ่งแบบนี้ถืออะไรไม่แบบนี้ผมเรียกไม่ถูกนะคล้ายๆสวนเต่านะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นกิ่งเนื้อตะกั่วนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับสูงอยู่ที่ สองนิ้วเลยนะครับ สูงสองนิ้วเลยนะครับนี่ประมาณสองนิ้วเลยนะ เป็นค่อนข้าง มีน้ำหนักนะครับ ค่อนข้างหนักเลย อันนี้เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นตะกั่วหล่อตันแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ สูงก็ประมาณสองนิ้วได้นะครับ เป็นกระไหล่ทองแบบนี้เป็นเนื้อโลหะนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะครับ ส่วนสูงนะครับ ผมวัดได้เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณสองนิ้วเศษๆนะครับนี่ ค่อนข้างจะองค์โตนิดนึงเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเลี่ยมพลาสติกพร้อมเลยนะครับ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้า หมายเลขที่ยี่สิบหก เป็นพระพุทธนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้คล้ายทางเหนือจะเป็นเชียงแสนหรือเชียงรุ้งนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ หล่อก้นกวงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมวัดหน้าตักให้นะครับ หน้าตักอยู่ที่ หนึ่งนิ้วนะครับ หน้าตักอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่ สองนิ้วนะครับ สองนิ้วกว่าๆเลยนะครับ พิมพ์ทรงศิลปะค่อนข้างจะ สวยงามนะครับ เกศหน้าตาพิมพ์ทรงหล่อได้สวยนะครับ หล่อก้นกวงนะครับ เป็นขนาดบูชาขนาดเล็กนะครับ ตั้งหน้ารถได้ห้อยคอได้ แล้วก็บูชาบนหิ้งได้นะครับ เป็นหมายเลขที่ยี่สิบหก สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบยี่สิบหกรายการนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบสาม องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง หมายเลขยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นรายการพิเศษองค์ละสามร้อย มีเก็บเงินปลายทางและส่งฟรีทุกรายการนะครับ นี่เป็นรายการ ของสะสมนะครับ พิเศษเสริมขึ้นมานะครับ เป็นหินนะครับ เป็นหินนะครับ เจ้าของบอกนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ บอกเป็นหินอาเกตอะไรสักอย่างนะครับ แต่ ค่อนข้างสวยนะครับ ลวดลายสวย เป็นเข็มกัดได้ เป็นห้อยคอได้ เป็นงานผมว่า ไม่ใช่งานบ้านเรานะ หรือว่าผิดถูกขออภัยนะครับ อันนี้เป็นหินอาเกตแบบนี้ สวยๆแบบนี้ ผมเอาที่สี่ร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นหินค่อนข้างชิ้นใหญ่นะครับ ส่วนสูงของหินนะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ เกินนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนสูง ความกว้างของหินนะครับ อยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับ สีสันแบบนี้เหมือนเป็นลายของหินมาแบบนี้เลยนะครับ ห้อยคอได้ เป็นเข็มกัดได้ สวยงามนะครับ นี่เอาที่สี่ร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการของสะสมนะครับ ครบนะครับ ยี่สิบหก รายการพระเครื่อง แล้วก็หนึ่งรายการของสะสมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ